ชายอายุ สิบแปด ปีมาโรงพยาบาลด้วยอาการสับสนมากขึ้นเนาะ แล้วก็เพิ่งหายจากอาการอาเจียนและท้องเสียมาสามวันก่อนเอง แต่ว่ายังมีอาการปวดท้องอยู่ แล้วก็อยากอาหารน้อยลง ไม่มีกินยาประจำ น้ำหนักลดลงด้วย หิวน้ำบ่อยขึ้น ไม่ไม่กินเหล้าสูบบุหรี่หรือใช้สารเสพติด vital sign ดูแลปกติ มีหายใจเร็วลึกปวดท้องทั่วๆ มี guarding มี rebound tenderness นะ ถามว่าต้องทำอะไรต่อ อืม คนนี้อายุ สิบแปด ปี อาการซึมๆลง อย่างนี้ รู้จักการซักประวัติตรวจร่างกาย คนไข้มีหิวน้ำบ่อย เนาะ เออ polyphagia เปล่า polydipsia polydipsia หิวน้ำบ่อย polydipsia อืม ฉี่เยอะด้วยหรือเปล่า อาการมีท้องเสีย น้ำเยอะ ฉี่เยอะ อืม แล้วก็มีเรื่องของเริ่มมีอาการปวดท้อง มีหายใจลึก Kussmaul breathing แล้วปวดท้องทั่วๆอีก มันเป็น complication ของเบาหวานแล้วอะเออ คนนี้อายุน้อยๆ น่าจะเป็น ดี เอ็ม type หนึ่ง แล้วก็มี complication เป็น ดี เค เอ แล้ว ถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นเบาหวานหรือเปล่า ตรวจขั้นต้นเลยที่ อี อาร์ ควรจะตรวจอะไร ก็คือ capillary refill เอ้ย capillary blood glucose นั่นเอง หรือว่า ดี ที เอ็กซ์